ต้องขนส่งแบบไหนคะ
มันก็มีหลายแบบ ส่งจากลาวมาที่ไทยเนาะ
ใช่
มันก็มีส่งธรรมดาด่วน มีสองอย่าง อยากรู้ราคาเหรอหรือยังไง
อ่าใช่ค่ะ
อยากทราบราคาเนาะแปดร้อยยี่สิบบาทครึ่ง
ใช่
อืม
กิโลนะ
อยู่
ถาม ซี อี โอ ก่อนว่าสิเอาจั่งใด
ต้นทุนสูงมาก
ค่าส่งแพงคักพี่น้องป๊าดติโธ่ สบายดีทุกคน สวัสดีจ้า นี่มื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องรัฐแต่ก็น้องโม สาวเมืองเปลี่ยนระบอก
อย่าง
อย่า
แรก
เอาเมืองบังไฟโกคือเก่าก่อนละทุกคนมื้อนี้ทุกคนเฮาก็สิได้มาส่งของให้ลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี อุดหนุนเฮาเมื่อคืนนี้ที่เฮาไลฟ์สดเนาะแล้วก็ให้น้องพามาเพราะว่าน้องรัฐบ่ฮู้บ่เคยส่งเลยก็ครั้งแรกเลยแหละ
เรื่องแรกเลย
แม่น เอฟ ซี สั่งสามห่อเมื่อคืนนี้แล้วก็คุณพ่ออยู่สุวรรณภูมิ สั่งสามห่อแต่ว่าเพิ่นบ่เอาของพี่น้องอุดหนุนน้องรัฐเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อ
พูดได้เลย
เอฟ ซี เด้อก็ประมาณอีกอาทิตย์หน้าซ่าก็มาแล้วเนาะทุกคนถ้าผู้ใดสนใจทักมาได้เด้อจ้ะตอนนี้ยังว่างอยู่สามห่อทุกคน
อาทิตย์หน้า
ติดต่อมาได้ไปเฮาก็สิมาฝากอยู่ขนส่งอันนี้ขนส่งอะไรเขาเรียก
น่าจะแบบแบบนี้ได้ทุกอันเลย
เหรอ
โอ้
เดี๋ยวเราขออนุญาตถ่ายคลิปเด้อทุกคนเนาะเพื่อเป็นการเรียนรู้กับน้องรัฐแต่ไว้เบิ่งเนาะผู้ใดที่มาอยู่ไทยโอ้เขามีของขายด้วยไงว้าวโอเคส่งของให้จ้าสาลิตา
รู้ไม่กองเลย
อยู่นี่เขาสิมีบริการให้กล่องใส่กล่องขายกล่องกล่องแก๊สพี่น้องผู้ใดบ่มีกล่องเนาะเออทุกคนเป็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 นกันได้พี่ส่งที่อยู่ให้นะ
โอเค
อ่าอ้ายเราอยู่กรุงเทพเนาะทุกคนอยู่แถวไหนล่ะฮะ
รัชดาภิเษก
รัชดาใช่แล้วฮะเขตดินแดงคนครั้งแรกครั้งแรกส่งของที่เมืองไทย เราก็จะบอกที่อยู่ใช่ไหม
เบอร์ผู้ส่งจ้ะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งศูนย์สาม
เขาจะเอา
จ้ะ
เจ็ดสองสี่หนึ่ง
เบอร์ผู้รับค่ะ
ศูนย์เก้าห้า
จ้ะ
หนึ่งสี่ห้า
จ้ะ
เก้าสี่เก้าสอง
ชื่อที่อยู่
ผู้รับเหรอ
เขาก็จะเอาข้อมูลเหมือนที่เหมือนกับที่บ้านเรา แต่แค่เราฝากไม่เป็น
เหมือนที่นู่นไหม
ใช่เหมือนกัน อ่าถามให้หน่อยสิว่าพี่เขารับของมีจากฝั่งลาวไหม
หมายถึงว่า
อ่าส่งมาจากฝั่งลาวไหมส่งของจากฝั่งลาวมาทางฝั่งไทยพี่เขารับปะ
พี่คะถ้าส่งของจากฝั่งลาวมาฝั่งไทยนี่ที่นี่รับไหมคะอืม
อ๋อไม่รับ
ส่งของไป
ถ้า
ขนส่งมา
อ่ะส่งมา
ส่งมา
ส่งมาถ้าเคอรี่มีรับมันก็รับอ่ะแต่ของพี่คือพี่รับส่งอย่างเดียว
โอ้ อ๋อ
ไม่งั้นก็ไปถามไปรษณีย์แน่แน่นอนค่ะเพราะว่าไปรษณีย์ส่วนใหญ่เขาจะรับรับส่งพวกต่างประเทศแล้วเวลารับมาเขาก็จะรับให้
จ้ะ อ๋อจ้าขอบคุณค่ะ
แป๊บนึงนะจ๊ะ
จ้า
มันติดตาม
ทุกคนน้องรัดกายน้องโมถามนะว่าอันฝากของมาที่ลาวน้องต้องไปถามไปรษณีย์เพราะว่าอาริตาจะฝากช้ามาเนาะเดี๋ยวจะให้น้องพาไปถามอยู่ไปรษณีย์ทุกคน
เลขสี่สิบสอง
เสร็จแล้วทุกคนนี่บินยาวเลย
ไวมาก
บินยาวไหมไม่ดอกคุณแพ็คของ
ไม่มากแป๊บเดียว
ปืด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 เดียวเดียวพี่น้องเดี๋ยวจะให้น้อง
ถ่ายส่งไปไหน
พา พาไปถาม
ที่ไหนไปที่นี่เหรอ
อ่าใช่เพราะว่าอันเขาสิฝากซ่ามาแม้ว่ามีคนขึ้นมา
อ๋อ
ขั้นว่าสิให้อันคนเขาขามมาถือมาให้เพราะว่าเขา <laughs> ขามมาเบิดเดียวนะบ่มีไผกันมาไอ้คำแสงกะพุ่นกลางเดือนพุ่นแหม่
ลองดูโอเค
โอเคทุกคนเดี๋ยวเอาไปถามไปรษณีย์กันเนาะว่าเขาจะหับบ่ออกอยออกอย <laughs> เออถือว่าฮอดค่ะเบิดเด้อ
โอ้ยพ่อหนักพ่อหนัก
<laughs>
อากาศก็ร้อนร้อนช่วงนี้ทุกคน แดดแจ่ม เป็นจั่งใดนี่อึ๊บ <laughs> ไปเลย น่าจะได้อยู่ โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดไปรษณีย์แล้วทุกคนไปรษณีย์ฝั่งไทย
ส่งของจากลาวมา
จากไหนนะ
จากลาว
มาที่ประเทศไทย
ใช่
ทำไม
อ่ารับ
ต้องขนส่งแบบไหนคะ
มันก็มีหลายแบบ ส่งจากลาวมาที่ไทยเนาะ
ใช่
มันก็มีส่งธรรมดาด่วน มีสองอย่าง จะรู้ราคาหรือยังไง
อ่าใช่ค่ะ
อยากทราบราคาเนาะ
ใช่
จากลาวมา ประเทศไทยเหมือนประเทศไทยไปที่ลาวนั่นแหละ
อ๋อ
ถ้าส่งน้ำหนักมันขึ้นอยู่น้ำหนักของกี่กิโลหนึ่งกิโลโดยประมาณนะ ของหนักเท่าไหร่
ไม่หนักมาก
หนักอ่ามันไม่หนักมาก
มันเป็นอะไร
เป็นชาชงเฉยๆค่ะ
มันเป็น
ประมาณห้าร้อยกรัมครึ่งกิโลเนาะ
ชาดีค่ะ
ค่ะ
โอ้ประประมาณนี้
อ่าจ้ะจ้ะ
ใช่
ประมาณ ประเทศลาว ประเทศลาวถ้าส่งตัว แปดร้อยยี่สิบบาทครึ่งกิโลนะ
อืม
ครึ่งกิโลแปดร้อยยี่สิบ
จ้ะ
ถ้าด่วนถ้าเป็นธรรมดา ถ้าเป็นธรรมดาของชิ้นไม่ใหญ่เท่าไหร่ ประมาณสามร้อยสี่ร้อย ประมาณสี่ร้อยบาท
อ๋อจ้ะ
ก็คือส่งใส่ที่อยู่ปกติเลยใช่ไหม
ส่วนที่อยู่ปกติ เอ่อเขาควรจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษมาใช่ไหม ส่งจากที่นู่นต้องเขียนเป็นชื่อที่อยู่ของเราเป็นภาษาอังกฤษ
ขอบคุณค่ะ
ครับประมาณ
ขอบคุณค่ะ แล้วใช้เวลากี่วันคะธรรมดา
ถ้าด่วนใช้เวลาสามวัน
อ่า
สามวันที่แปดร้อยยี่สิบบาท
จ้ะ
แต่ถ้า ประมาณสองอาทิตย์ จะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยบาท
ธรรมดาก็คือธรรมดาใช่ไหม
ธรรมดาคือสองสองอาทิตย์เนี่ยใช่
สองอาทิตย์อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ โอเคทุกคน แปดร้อย
เป็นร้อยกว่าบาท
ใช่ แต่กำไรเราไม่ถึงขนาดนั้นเลยนะ แล้วน่าสิ
จะโลของนานนะ
สองอาทิตย์แหมพี่น้อง
ถ้าส่งตั้งแต่วันนี้
อืม
น่าถึงประมาณกลาง กลางเดือนเกือบเกือบ
กลางเดือน
ก็ไม่ถึงเออถึงก็ได้สองอาทิตย์
อันนี้ เราสั่งน้ำหนักให้คร่าวๆเนาะก็คือครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล
แปดร้อยต่อสามวัน แล้วก็ครึ่งกิโล สี่ร้อยต่อสองอาทิตย์ป๊าดพี่น้อง
ธรรมดา สอง
ร้อยห่อมันก็สิถืออยู่สามสี่กิโลค่าส่งเป็นพันน่ะว่ะ
ถึงไหม ถึงไหม
ถึง เพราะเป็นร้อยห่อไง อีโค ค่าส่งสิหลายกว่าอัน กำไรเลย <laughs> เอาจั่งใดดีพี่น้องเฮาว่านี่ เดี๋ยวเฮาสิไป ปรึกษากับ ซี อี โอ ก่อนเนาะ ว่าสิเอาจั่งใดสิ
อู้ค่าส่งแพงอยู่นะ
ฮะแพงแฮง
เอาเรื่องเลย
แล้วเราต้องให้เขาถือมาอุบลแล้วก็จั่งฝากมามันก็สิถูกเนาะ
เราไปเอาที่อุบลได้นะ
เหรอ ใครจะพาไปล่ะบัด
มามิ
ช่องเมกไหน
ชั่วโมงไก่บ่จังชั่วโมงสองชั่วโมง ถึงไหม
แต่อุบลไปช่องเมกประมาณหนึ่งชั่วโมง
จากนี่ไปโอนชั่วโมงชั่วโมงกว่าหรือเปล่าวะ
รวมๆก็สองชั่วโมง
ชั่วโมงกว่า
แล้วขี่มอไซค์ไปด้วย <laughs>
ได้เด
เออแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยไง
เดี๋ยวขอแม่เดี๋ยวไปตกลงกันใหม่เย็นนี้
<laughs> เออ โอเคทุกคน
ถามซีโอ
ถาม ซี อี โอ ก่อนว่าเสียจังใด
ต้นทุนสูงมาก
ค่าส่งแพงค่ะพี่น้องป๊าดติโท เกือบพัน
เกือบพัน
กว่าเลยแหมขนาดว่าครึ่งกิโลถ้ามันตกร้อยห่อนี่มันก็สิประมาณสามสี่กิโล
ขนาดกิโลได้เลย
อืม สองพันกว่าแหมป๊าดติโทพี่น้อง
ขาดขาดขาดแพง
อ่ะจังใดก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าพี่น้อง อัน ตอนนี้ก็ยังว่างอยู่สามห่อเด้อผู้ใดสนใจทักเข้ามาได้เด้อแต่ว่าต้องถ้าอัปเดตเบิ่งใหม่ก่อนว่า ซี อี โอ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สองไก่น้องนี่เด้อสาวลาวสาวไทยจ้าพี่น้องบ๊ายบาย สองพันกว่าด้วยนะกำไรไม่ถึงเลย